สันละกันนะคุณนันทยา
ค่ะ ค่ะ
คุณอานนท์นำพานะชื่อนี้เนี่ยก็รู้จักกันดีเนี่ยนะครับเป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชนหนึ่งในแกนนำคณะราษฎรนะครับเมื่อวานนี้อานนท์เนี่ยเขาโพสต์เขาไปเสี่ยงเซียมซี
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ใช่เสี่ยงซีอะไรนะเซียมซีเสียงรักทักทำนายว่า
เซียมซีเสี่ยงรัก แต่อันนี้ดูถ้าไม่ใช่เสียงรักอะ
เสี่ยงดวงแล้ว
เสี่ยงดวงแล้วปรากฏว่าใบที่คุณอานนท์ได้คุณอ่านแล้วขนลุก
เออ
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
เออไหนนะอ่านสิ
อ่าใบเซียมซีที่สามใบที่สามความว่าไม่ผาสุกจะได้ทุกข์ร้อนใจดังไฟผลาญประกอบกิจจิตขุ่นวุ่นรำคาญกลับป่วยการโทษระคนผลไม่มีจะกินนอนไม่อิ่มหนำแสนลำบากถึงคราวยากยามระเหี่ยต้องเสียสีปัจจามิตรคิดร้ายไม่มีดีดวงชีวีทุกนักแทบทุกนักแทบจักวายแต่ถ้าถามความคดีที่ต่อสู้คงเชิดชูมีชัยไม่แพ้หลายจะเข้าหาผู้ใดก็ง่ายดายลูกหนี้หายทายว่ายังไม่พบกันถามหาลาภยากนักจักเฉลยคู่เขนยยังรวนเรคิดเหหันจงสงบกายใจให้ดีครันสู้ผ่อนผันตามวจีที่สามเอ่ยใครเสี่ยงได้ใบนี้ต้องไปทำบุญเคราะห์ร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ
โอ้นี่โดยรวมๆแล้วก็
ดิฉันว่าใครได้ใบนี้อ่ะ
นะ
ขนลุก
ขนลุกเลยเนี่ย
ถึงจะไม่ถึงจะบอกว่าไม่เชื่อก็ตามนะแต่ในใบ
อ่า
ซี เอ็ม ซี เนี่ยพูดเลยว่าไม่ดี
นี่จะกินนอนไม่อิ่มหนำแสนลำบากโอ้โห
ใช่ประกอบจิตขุ่นวุ่นรำคาญป่วยการโทษกินนอนไม่อิ่ม เพื่อนคิดไม่ดีคิดร้าย
กินนอนก็ลำบาก
กินนอนก็ลำบาก
ก็อย่างที่เคยไปกินนอนมาแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ดวงชีวิตทุกนักแทบจักวายเนี่ย
อ่า
นะโอ้โหเขาไม่ไม่รู้หรอกนะว่าว่าว่าแม่นไม่แม่นอะไรยังไงแต่ว่าใครได้แบบนี้ไปเนี่ยก็ใจไม่ดีทั้งนั้นแหละ
อ่า ครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ค่ะ
อานนท์นำพาเนี่ยเขาไปที่ศาลศาลมาถึงศาลสถิตยุติธรรมนะ
ค่ะ
ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเดินทางมาที่ศาลสมุทรปราการจึงถือโอกาสไปไหว้พระและเสี่ยงเซียมซีแต่ผลที่ได้คือดวงไม่ค่อยดี
ค่ะ
อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดพิจารณา
นะนะผู้รับชมเปิดพิจารณานะครับ
ค่ะ ค่ะเอามาให้ฟังกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องถามนะคะว่าไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดไหน
อ่าเมื่อกี้ทีมงานก็ถามกันอยู่ <laughs> ทำไมมันแม่นจังเลย
ไม่รู้แม่นไม่แม่นไม่รู้รอดูกันละกันแต่รู้แต่ว่าที่ผ่านมาคุณอานนท์ก็มีคดีความ
ครับ
เข้าไปเรือนจำกันกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
อ่ะทีนี้มาถึงอีก